มาครับผมคนดูวันนี้อยู่กับฟูลบาเยิร์นไอดีทางบ้านนะครับ ที่มีคาวารัสบวกเก้าด้วย อ่าเป็นบาเยิร์น ยี่สิบสี่ ยู ซี แอล นะครับ ทีมนี้มูลค่ารวมอยู่ที่ สิบแปด ล้านล้านนะครับ ก็นี่แหละคาวารัสบวกเก้านะเขาไปสอยมาไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเขาถึงไม่ไปทำปารีสกูก็ไม่รู้นะครับเขาอยากทำบาเยิร์นเลยประเด็นเขาอยากเล่นบาเยิร์นไงเขาสอยคาวารัสมาเป็นตัวแรกเลยนะ แต่เขาอยากทำบาเยิร์นก็ก็รูปแบบทีมก็ได้ประมาณนี้นะครับคุณดูนะก็สำหรับ color บาเยิร์นนะครับก็ได้ โอ วี อาร์ รวมบวกมาสามนะครับส่งสั้นได้บวกมาสามแล้วก็มีพลังยิงบวกมาอีกสามนะส่วนฟีเจอร์บาเยิร์นยี่สิบสี่ฟีเจอร์ปัจจุบันของบาเยิร์นก็ได้เลี้ยงบอลมาสามนะจบสกอร์สามควบคุมอารมณ์สองแล้วก็พลังยิงอีกสองเรียกได้ว่ามาแน่นๆนะครับคนดูก็เปิดตำแหน่งแรกไปก่อนเลยเนาะสำหรับเคนในตำแหน่งหน้าเป้านะครับภาพพลังคร่าวๆมาประมาณนี้นะพวกเรื่องความเร็วอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ปี๊ดมากอยู่แล้วสำหรับเคนนะครับเด็ดๆก็น่าจะเป็นลูกยิงอะไรพวกนี้ครับผมพลังแฝงก็มาตามนี้เลยมาให้เห็นแน่นๆนะครับค่าตัวก็อยู่ที่ประมาณล้านสองก็ซื้อเอาดีกว่าสำหรับใครที่อยากจะตีเองซื้อเอาคุ้มว่ะราคานี้ตีเองเจ็บหนักแน่นอนนะต่อมาในตำแหน่ง แอล เอ เอ็ม นะครับผมเป็นทางด้านคาวารัสนะครับผมเป็นตัวที่โปรดปราน kvaratskhelia ไม่ติดฟีเจอร์อะไรเลยนะน่าจะได้แค่กรอบทองป่ะกรอบทองก็ไม่ได้ด้วยได้แค่กรอบเงินนะก็มันก็จะนับแค่กรอบเงินให้นะก็ได้แค่ color โอ วี อาร์ รวมบวกมาแค่สองนะครับคุณดูพลังก็มาตามนี้นะครับถ้าอยากให้พลังสวยกว่านี้ต้องไปลงใน full team ลงใน full team ที่เป็นบวกแปดอีกนี่คือแน่นๆเลยก็ต้องดูในอนาคตนะเนาะว่าเขาจะทำปารีสไหมนะครับก็สำหรับพลังแฝงก็มาตามนี้เลยนะครับมี finish shot ให้มีเลี้ยงหนีหนึ่งหนึ่งให้ค่าตัวก็สิบสองล้านครับเน้นเน้นที่ตัวเดียวแหละคือคาวารัสตัวที่เหลือไม่แพงมากเลยถ้าไม่นับคาวารัสตำแหน่งที่เหลือจะตกประมาณ หก เอ็ม เองแค่นั้นไม่แพงมากสำหรับบาเยิร์นเซตนี้นะครับนะในตำแหน่งกลางรุกก็มาเป็นทางด้านมูเซล่านะครับผมพลังก็ตามนี้นะในตำแหน่งกลางรุกพลังแฝงก็ตามนี้เหมือนกันนะมีเลี้ยงหนีหนึ่งหนึ่งให้แต่เรื่องพลังแฝงผมมองว่าปี ยี่สิบสาม ยู มันดูน่าเล่นกว่ามันดูครบกว่าอันนี้ไม่ค่อยมีพลังแฝงยิงให้เลยค่าตัวก็ เจ็ดแสน ครับอันนี้ก็ซื้อคุ้มกว่าตีเองแน่นอนมูเซล่านะเผื่อใครอยากซื้อไปลุ้นเพราะผมว่าบาเยิร์นก็น่าจะได้รอบลึกกว่านี้อีกนะส่วนทางด้าน อาร์ เอ็ม เป็นทางด้านโอลิเซ่นะครับคนดูพลังก็จะมาตามนี้เลยไม่เวอร์มากนะสำหรับภาพพลังโอลิเซ่อ่าตอนนี้มันยังแข่งไม่เสร็จไงต้องรอดูถ้าบาเยิร์นแชมป์ปุ๊บโอ้โหพลังพุ่งพรวด พลังเยอะแน่นอนพลังแฝงที่มีมาให้ก็มี finish shot นะเอามายิงก็เดี๋ยวผมจะพยายามปั่นลูกเทพๆให้รับชมกันเนาะสำหรับค่าตัวก็อยู่ที่ สี่แสน เท่านั้นนะครับราคาไม่ลั่นหาซื้อกันได้นะทางด้านกลางรับคู่เป็นกอเลตก้าคิมมิดคิมมิดเนี่ยน่าเล่นมากเลยนะผมบอกเลยพลังอย่างแจ่มไอ้รอบก่อนหน้าฟอร์มดีด้วยที่จบรอบสิบหกไปพลังบวกมาสี่เลยนะโคตรเยอะพลังแฝงก็โคตรแน่นค่าตัวก็โคตรถูก หกแสน ซื้อเอาก็คุ้มกว่าแน่นอนราคานี้ถ้าตียังไงก็เจ็บผมบอกเลยประวัตินักเตะตามนี้นะครับทางด้านแบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นทางด้านเดวี่กับไลเมอร์นะครับเดวี่เนี่ยเล่นบ่อยอยู่ไลเมอร์นี่ไม่เคยเล่นเลยนะปกติผมเล่นฟิลิปลามเล่นเจาเซลโลอะไรพวกนี้ ไลเมอร์มันติดปัจจุบันก็ต้องเอามาเล่นหน่อย พลังแฝงก็ตามนี้นะครับคุณดู ค่าตัวก็เดวี่ก็แพงหน่อยนะครับสี่แสนไลเมอร์นี่ย่อมเยาเลย หกหมื่น กว่าเท่านั้นนะทางด้าน ซี บี คู่ก็เป็นทางด้านอูบาเมกาโนมาคู่กับมินแจนะครับให้ดูพลังในตำแหน่ง ซี บี ก่อนเลยเนาะก็พอๆนะแข็งแกร่งความเร็วกระโดดอะไรอย่างเงี้ยพลังดูห่างกันไม่เยอะเลย ส่วนรูปร่างก็มินแจสูงกว่า ผมว่าพอสมควรนะสี่เซนจัดว่าเยอะอยู่ ค่าตัวก็ประมาณ ห้าแสนละปัดเศษกลมๆนะครับ ประวัตินักเตะก็ตามนี้เลย ทางด้านผู้รักษาประตูเป็นนอยเออร์ปีไลท์นะครับคุณดู อันนี้เขาเพิ่งได้มาพอดีเลย ก่อนหน้านี้เขาจะเอาซัมเมอร์มาลงละดีนะนอยเออร์มีปล่อยมาก่อนนะไม่งั้นได้เอาซัมเมอร์มาเล่นแล้วสำหรับนอยเออร์ค่าตัวก็สี่แสนนะค่อนข้างบักแรงอยู่เหมือนกันนะครับส่วนตัวสำรองก็มีนาบี้มีโอมองมีซาเน่มีมุลเลอร์อะไรอย่างนี้ผมไม่เอามาลงนะเน้นแค่ตัวหลักพอนะสำรองผมไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นาบี้อะนาบี้ไม่มีพลังแฝงว่าช่วยแบบเรื่องยิงนี่ผมไม่ค่อยอยากเล่นเลยนะแต่ซาเน่ไม่แน่อาจจะมาเล่นอยู่ซาเน่ผมชอบตัวแม่งเร็วดี ส่วนมุลเลอร์เนี่ยผมผมบอกเลยผมไม่เล่นแน่ๆมุลเลอร์มันเป็นตัวที่เล่นยากมากนะครับผมให้เป็น the best ยากที่สุดในเกมนี้เลยนะไม่รู้อะไม่ถนัดอะไม่ชอบเลยมุลเลอร์สำหรับแผนที่ใช้งานก็น่าจะเอาแผนเขาไปเลยก็น่าจะเป็นแผนนี้นะครับค่อยมาดูอีกทีช่วงเก็บไฮไลท์เสร็จว่าจะเล่นแผนไหนนะตอนนี้ก็ไปรับชมไฮไลท์กันได้แล้วครับ ไปครับเคน ปิ้วโล่งๆนิ่มๆอวรัต คิดเข้มๆแล้วเปิดโค้งๆไปเสาสองอะดิ โอลิเซ่พุ่งปีดอุ้ยวิ่งดีจริง โอลิเซ่หมุนแล้วเสาแรกโอ้โหอะไรจะเข้มขนาดนั้น มาครับเคนตาลูป เคนตาลูปขออนุญาต power shot คมกิบ ไปแล้วนะเคนลูกนี้พลาดให้ตบเลย แปะหลบยิงโล่งเลย อ่ะ เรียบร้อย หมุนไปสักทีแล้วก็ป่าเสาแรกอุ้ยโล่งเลยทีนี้มินแจ เปิดเข้มไหมไม่เปิดอะดิไปมูเซล่าโล่งๆเสาแรกอะดิโอ้โหคิวจัด โอ้โหเฮ้ย มาจากไหนเนี่ยคิมมิดเรียบร้อย มูเซล่าเลี้ยงบอลได้อยู่นะแต่ยิงแปลกๆสักที power shot โอ้โหได้แล้ววะ เอ้วเคน กอเลก้าปั่นเข้มนะครับ ตุงตะข่าย แต่พุ่งพุ่ง โอลิเซ่ปั่นเข้มปะ มันต้องอย่างนั้น อาวารัสมาลูกนี้เปิดมาโล่งๆไม่โล่งหรอกโดนบังหมดเลยดิ สวยคิมมิดเลี้ยงซะหน่อย เลี้ยงซะหน่อย โอเคปาดเข้มได้ อีกสักเม็ดไปเคน สวย ผมขออนุญาตดีดบอลไม่ดีดหรอกปั่นดิ เคนหลุดนะ ปิ้วลงๆงานไว นี่ไงครับข้อไกลๆโมเซล่ายิงลอดดากถลอกหมดอ่ะ อุ้ย เคนวิ่งอย่างดี หักไม่ได้เลย สวยโมเซล่าโอ้โหคาวารัสมาว่ะลูกนี้ไม่พลาดละนั่นแหละโอ้โหยิงเข้าประตูไปละ สวยเคน ปั่นดิวะใส่ก้อยด้วย โหแล้วเคนลากพิวจัดอ่ะ โอ้โห หลุดเลยว่ะโมเซล่า นึกว่าจะล้มละเมื่อกี้ เต็มข้อดิดึงโกไปไหนล่ะ ปาดดิ โอ้โห คาวารัสกูรับจบสองลูกติด โอ้ยเคนหลุด คาวารัสไป เล่นท่ายากซะด้วยแมตช์นี้เอาแฮตทริกไปแดก ไปครับโอลิเซ่ คาวารัสเตรียมยิง อ้าวทำไมสไลด์กันอย่างนี้ล่ะ ร้อนอะไรกันหรือเปล่า เปี้ยว power ดิมึงดึงโกไปไหนอะพี่ เอาเคนหลุดว่ะ งาบปิ้วเจ็ดลูกก็พอละ มาดีโมเซล่าเอาปั่นซ้ำอีก เฮ้ยเสาสองโล่งคาวารัส นี่แน่ เรียบร้อยโล่งๆปั่นดีวะโอ้โหมือเต็มๆเลยอ่ะคนดูเมื่อไหร่จะมีแฮนด์บอลวะกูเห็นแล้วแบบสมเพชอ่ะเอาไปหนึ่งเม็ดก่อนเลย มูเซล่าเสาแรก โอ้ยได้เฉยมูเซล่า เรียบร้อยเคนโฉบจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับฟูลบาเยิร์น ยี่สิบสี่ ยู ที่มี kvaratskhelia มาอยู่ด้วยนะผมบอกเลยว่าก็มันดีนะเอาโดยรวมเลยก็คือแพ้น้อยอยู่นะกองหลังก็จัดว่าแน่นโดยรวมนะภาพรวมกองหน้าก็เล่นได้ไม่ยากอันนี้ลืมบอกเลยอันนี้คือแผนที่ผมใช้เล่นนะก็คือดึงจากแผนหลักมาเล่นแหละตอนแรกผมใช้แผนนี้แม่งไม่เหมาะแผนนี้แม่งไม่เหมาะเลยเพราะว่าถ้าเอาคิมมิดโยกมาเล่นอย่างเงี้ยแม่งก็ขึ้นเกมไม่คุ้มแล้วเพราะเกมรับจะรั่วนะผมเลยเอาคิมมิดมายืนแบ็คตอนแรกที่เล่นตำแหน่งแบ็คมันจะเป็นทางด้านไลเมอร์นะครับตรงแบ็คขวาแล้วประเด็นคือพอมันลงแบ็คขวาแม่งวิ่งไม่ไหวนะโดนเจาะริมเส้นง่ายมากผมก็เลยโยกมันไปยืนกลางรับนี่แหละเราก็ต้องเอาคิมมิดมาลงแทนซึ่งทำได้ดีนะครับภาพรวมมีประมาณนี้ที่เปลี่ยนไปนะก็เดี๋ยวเริ่มตำแหน่งแรกเลยเนาะสำหรับเคนนะครับจากที่ผมเห็นนะเรื่อง speed ต้นความเร็วอะไรพวกนี้มันเพียงพอต่อการเล่นอยู่นะในการแตะหนีหนึ่งหนึ่งอะไรพวกนี้พอมีบ้างเล็กน้อยแต่โอกาสน้อยมากที่จะแตะหลุดจังหวะหลุดของเคนจะเป็นการหาช่องด้วย เอ ไอ ธรรมชาติของมันเองนะครับคือหาช่องไปยิงเองหาช่องไปหม่งเองอะไรพวกนี้จะทำได้ดีกว่านะส่วนเรื่องการปะทะผมว่าเคนทำได้ดีเลยถ้าเป็นจังหวะเลี้ยงเดี่ยวอยู่แล้วมามีคนมาเบียดแล้วเบียดสู้เคนเบียดได้ได้เป็นบางจังหวะไม่ใช่ทุกจังหวะบางจังหวะก็เสียถ้าเจอตัวเร็วมากๆเขาวิ่งมาโฉบเลยก็ไม่ต้องชนก็เสียบอลง่ายเลยถ้าเอาเล่นง่ายๆผมว่ากลางรุกเว้ยเคนเอาเล่นกลางรุกง่ายสุดแล้วผมว่าตำแหน่งเหมาะๆนะถ้าจะเล่นเป็นหน้าเป้าต้องเป็นพวกบวกแปดที่ความเร็วแบบร้อยสามสิบบวกบวกถ้าได้ร้อยสี่สิบยิ่งดีเลยสำหรับเคนต่อมาก็เป็นทางด้านกลางรุกที่เอามาใช้งานนะครับผมเป็นมูเซล่าก็สำหรับมูเซล่านะที่ผมเห็นเลยลูกปั่นนะผมว่าแม่งไม่ค่อยเวอร์เลยนะยิงโค้งอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยมีด้วยหรอมั้งนะมันก็เลยปั่นไม่เวอร์เลยยิงโค้งร้อยยี่สิบสี่น้อยมากนะครับแต่ลูกเวอร์ของมูเซล่าจะไปอยู่ที่การยิง power shot นะเพราะว่ายิง power shot เข้ามูเซล่ายิงเข้ายิงง่ายมากนะครับทำได้ดีแล้วก็เน้นเป็นตัวสร้างจังหวะให้เพื่อนถ้าใครอยากเน้นเอามาปั่นอะไรพวกนี้อาจจะเป็นพวกปี ยี่สิบสาม ยู อะไรพวกนี้ก็ไปหาซื้อกัน ต่อมาก็เป็นทางด้านคาวารัสนะครับผม จากที่ผมเห็นนะ โดยรวมเลยก็คือมันพอเล่นได้แหละ ไม่ถึงกับเก่งมาก ไม่ถึงกับกากเลยนะ แต่ที่ที่จังหวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ลูกยิงที่แย่ๆของคาวารัสก็จะเป็นเรื่องการปั่นบอลนะที่ผมเห็นเลยนะ อาจจะเพราะผมเล็งไม่ดี อันนี้ก็ไม่ว่ากันถือว่าหักลบไป แต่ที่เห็นแบบแย่จัดเลยก็น่าจะเป็นลูกหม่งแหละหม่งเลยคานบ่อยหม่งพลาดบ่อยหม่งชนเสาบ่อยชิบหายหม่งไม่เข้าเลยมั้งวันนี้ที่ผมเล่นไปแทบจะไม่มีลูกหม่งของคาวารัสที่เข้าประตูเลย มีแต่หม่งพลาดนะครับนะแต่ข้อเด่นของมันคือการยิง power shot เหมือนกันนะครับคุณดูลูกยิง power shot ค่อนข้างดีเลยแรง ลูกปั่นก็แล้วแต่มุมมันแหละตามที่บอกเลยถ้าเราเล็งมุมดีๆกะแรงดีๆมันก็ยิงได้ไม่แย่หรอกนะก็ต้องรอดูในอนาคตเขาจะทำ full team อะไรมาเล่นอีกไหมที่ได้ฟีเจอร์คุ้มๆตอนนี้เอามามันไม่ได้คุ้มมากไงแต่ก็ถือว่าเอามาเล่นด้วยกันได้นะคู่กับอะไรก็อร่อย ต่อมาไปทางด้านโอลิเซ่นะครับจากที่ใช้งานโอลิเซ่นะก็เท้าซ้ายเพชรฆาตเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ลูกปั่นวันนี้ยิงไม่เข้าเลย ผมไม่รู้นะว่าเขาปรับลูกยิงนอกกรอบหรือเปล่ามันดูยิงลูกปั่นยากมากถ้าเทียบกับแต่ก่อนนะเพราะว่าโอลิเซ่มันคือตัวหนึ่งที่ปั่นบอลโหดมากนะครับแต่วันนี้แม่งปั่นบอลไม่เกิด จังหวะเกิดเกิดจะเป็นลูกยิงในกรอบการลาก skill ริมเส้นอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าความเร็วพี่แกมีเยอะนะสามารถลากออกริมเส้นได้เล่น step ลากต่อเข้าในไปยิงในกรอบได้ง่าย ข้อเสียหลักๆเลยก็มีแค่เท้าไม่ถนัดพยายามเลี่ยงครับผมเรื่องเปิดบอลก็เปิดได้นะครับแต่พยายามเอาเล่นเท้าถนัดก็คือต้องสับฝั่งไปเล่นด้านนู้นเนาะอย่าเปิดเท้าขวาเบี้ยวแน่นอนต่อมาก็เป็นทางด้านไลเมอร์นะอย่างที่บอกเลยคือตอนแรกที่เราลองเล่นเป็นตำแหน่งของด้านแบ็คแล้วประเด็นคือพอลงแบ็คปุ๊บแม่งวิ่งไม่ออกนะชนไม่เข้าอะไรพวกนี้ผมก็เลยต้องดึงมาเล่นกลางรับพอมายืนกลางรับก็ทรงดีอยู่เพราะว่ายืนในตำแหน่งกลางรับความเร็วจะไม่ต้องใช้เยอะมากมันไม่ต้องไล่เขาเยอะเน้นยืนดักยืนดักเอาซึ่งไลเมอร์ทำได้ดีนะการแหย่บอลอะไรพวกนี้พี่แกไม่ค่อยพลาดอ่ะข้อเสียที่เห็นก็นั่นแหละเท้าไม่ถนัดแล้วหนึ่งนะแต่ถ้าใครเอาไปยืนแบ็กก็นั่นแหละความเร็วเหมือนกันนะเปิดบอลก็ไม่ดีด้วยถ้าเป็นบวกแปดนะผมว่าเล่นได้อยู่ไปยืนแบ็กอะถ้าเป็นบวกห้าเอาไว้ก่อนไปหาซื้อตัวอื่นมาลงคุ้มกว่าส่วนทางด้านกลางรับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นทางด้านกอเลตก้านะครับผมสำหรับกอเลตก้านะครับที่ได้ลองในวันนี้นะลูกยิงไกลไม่มั่นใจว่ามีไหมลืมละส่วนใหญ่มีแต่กองหน้ายิงกันแต่กอเลตก้าที่เห็นเด่นๆเลยคือลูกเคลียร์กลางอากาศแม่งเด็ดจริงนะครับการยิงอะไรพวกนี้ก็ดีข้อเสียที่เห็นหลักๆก็มีการพลิกตัวช้าเล็กน้อยนะครับจังหวะไล่บอลอะไรพวกนี้บางจังหวะไล่ไม่ทันต้องพยายามดักให้ไวพยายามคุมให้ไวดักให้ได้อะไรพวกนี้ก็เล่นได้โดยรวมถือว่าไม่แย่เทียบกับค่าตัวตอนนี้ถือว่าถูกมากนะครับตอนนี้ตัว ห้าหมื่น เองหาสักบวกหกบวกเจ็ดเนี่ยมาเล่นได้ชิวๆเลยเล่นได้ยาวๆนะครับสำหรับกอเลตกาต่อมาก็เป็นทางด้านแบ็กซ้ายนะครับเดวี่อันนี้ผมชอบเลยเพราะว่าเป็นตัวที่มีความเร็วเยอะมากไล่บอลดุมากแล้วก็ขึ้นไปเปิดบอลได้นะข้อเสียก็มีแค่เท้าไม่ถนัดแค่นั้นเลยสำหรับเดวี่ตัวมันเก่งอยู่แล้วเนี่ยค่าตัวสี่แสนเลยนะแพงอยู่เหมือนกันแต่ก็หามาเล่นกันได้คุ้มเอามาลงแบ็กนะครับสามารถเอาเล่นริมเส้นได้หมดเลยนะเดวี่ใครจะเอาตั้งให้ลง อาร์ เอ็ม แอล เอ็ม อย่างเงี้ยให้วิ่งเล่นทั้งเกมรุกเกมรับก็ได้ความอึดก็พอมีแต่ถ้าวิ่งเยอะมากความอึดหมดแม่งก็เต่าตัวหนึ่งเหมือนกันแค่นั้นเลยต่อมาก็เป็นทางด้านคิมมิดนะครับผมผมว่าคิมมิดเนี่ยความเร็วไม่แย่แต่เรื่องการปะทะเนี่ยถือว่าดีเลยแล้วก็คิมมิดสามารถเปิดได้ยิงได้ถ้าเล่นริมเส้นขึ้นไปสุดเราสามารถเล่นอะไรได้เยอะแยะนะครับผมสำหรับคิมมิดเราจะออกริมเส้นแล้วไปตัดปั่นก็ได้หรือจะเราจะออกริมเส้นแล้วไปเปิดบอลก็ได้ทำได้เหมือนกันนะทำได้หลากหลายมากนะครับแล้วถ้าเรามีแบ็คขวาตึงๆอยู่แล้วเราก็เอาคิมมิดมาเล่นกลางรับก็ได้ก็คุ้มสุดแล้วเอาไปยิง power shot ก็คมนะครับผมต่อมาก็มาทางด้านในกันบ้างเนาะทางด้าน ซี บี ตัวที่หนึ่งก็เป็นทางด้านอูปาเมกาโน่นะครับเรื่องความเร็วผมบอกเลยว่าเพียงพอนะส่วนสูงอะไรพวกนี้ก็ถือว่าไม่แย่นะครับลูกกลางอากาศเราก็ไม่ได้โดนยิงเยอะนะเคลียร์บอลได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับอูปาเมกาโน่นะคุ้มคุ้มคุ้มข้อเสียที่เห็นมีแค่พลิกตัวหรือมั้งมันไม่ค่อยโดนแทงทะลุช่องอ่ะส่วนใหญ่ที่เห็นมันจะเป็นลูกโดนยิงนอกกรอบอะไรพวกเนี้ยซึ่ง ซี บี ผมให้ยืนลึกไงมันก็อยู่ที่แท็กติกไม่ได้อยู่ที่ตัวนักเตะแค่นั้นแหละนะมินแจเหมือนนั่นเลยทรงเดียวกันสองตัวนี้ทรงเดียวกันความเร็วพอกันนะครับแต่มินแจมันจะออกตัวดีกว่าแล้วก็สูงกว่าแค่นั้นเลยเรื่องพลิกตัวพอๆกันนะไม่ดีมากไม่แย่มากกลางๆหาเล่นกันได้ถ้าจะเลี่ยงก็เลี่ยงแค่เท้าไม่ถนัดแค่นั้นเลยเวลาจ่ายบอลออกตีนส่วนทางด้านผู้รักษาประตูก็เป็นทางด้านนอยเออร์นะครับแรกๆมันไม่เซฟเลยคุณดูมีช่วงหลังๆน่ะที่พอเซฟบอลอยู่ช่วงแรกๆนี่โคตรโยนเกมอ่ะยิงยังไงก็เข้านะสูงทุกลูกสูงทุกแมตช์ไปปุ๊บโดนยิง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 ขี้แตกนะครับเพิ่งมาเซฟแมตช์ท้ายๆไม่รู้เป็นส้นตีนอะไรเหมือนกันอ่ามันแล้วแต่ดวงนะครับถ้าเราไม่ขยับโกดีๆอะไรอย่างเงี้ยให้เซฟธรรมชาติมันไม่เซฟนะนอยเออร์ไปหาใช้ซัมเมอร์นี่ยังจะดีกว่าส่วนนั่งสำรองที่ผมได้เอาไปลงนะครับผมใช้แค่นาบี้ตัวเดียวนะซึ่งจังหวะไม่มีอะไรเลยไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรเลยแค่ออกริมเส้นมาต่อจังหวะให้เข้าในแค่นั้นเลยครับไม่มีอะไรมากนะส่วนพวกโคมองซาเน่มุลเลอร์อะไรพวกนี้ไม่ได้ลงละตัวที่เหลือไม่ได้ลงเลยนะที่เน้นก็หลักๆตามนั้นเลยก็คือตัวหลักที่ได้เอาไปลงนะสิบเอ็ดตัวจริงบาเยิร์น ยี่สิบสี่ ยู ซี แอล ที่มี คาวารัสยี่สิบสอง ยู ตัวหนึ่งแถมเอาจริงผมก็อยากเชียร์ให้เจ้าของ ไอ ดี เขาไปทำปารีสอยู่นะหรือทำทีมอะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบเฟี้ยวๆอ่ะมันมีแค่ปารีสแล้วเว้ยเพราะว่านาโปลีเขาก็เคยทำไปแล้วอันนี้เจ้าของ ไอ ดี เดียวกันนะเขาเคยทำไปแล้วไงน่าจะเหลือแค่ปารีสซึ่งไม่รู้เขาจะทำไหมหรือเขาจะขายยก ไอ ดี เลยก็ใครสนใจก็ลองคอมเมนต์ใต้นี้มาได้นะครับแล้วก็ขายแยกอยู่นะคาวารัสบวกเก้าแต่สำหรับวันนี้ผมไปก่อนใครชอบไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผม